วันนี้เราก็จะมาแข่งกินชาไข่มุกหนึ่งบาทค่ะ
โอ้ดูดกันใหญ่เลยบีหมดไปหนึ่งแก้วแล้วพี่เคสตามมา
Brianna. สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแข่งกินชาไข่มุกหนึ่งบาทค่ะ
ใครแพ้เป็นทาสหนึ่งวันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ กติกาก็ง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะมีกติกาแค่สองข้อเท่านั้นค่ะเด็กๆ ข้อแรกนะคะ เด็กๆจะต้องใช้หลอดดูดเท่านั้นนะคะอ่า แล้วข้อที่สองนะคะ เราจะต้องกินแก้วแรกให้หมด ถึงจะเปลี่ยนเป็นแก้วที่สองได้นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลย เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวนับนะคะ หนึ่ง สองสามเริ่มได้ค่ะ อ่าเด็กๆจะต้องกินให้หมดนะใครกินหมดก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ ส่วนคนแพ้ก็จะต้องเป็นทาสให้อีกคนหนึ่งวันนะคะ โอ้โหดูดกันใหญ่เลยมีโอ้โห โอ้โหดูดกันใหญ่เลยมีหมดไปหนึ่งแก้วแล้วพี่เคสตามมาโอ้แก้วที่สองไปแล้วค่ะ โอ้ คือพี่เคสเพิ่งไปจัดฟันมานะก็จะนิดนึง
ใช่
<laughs> เป็นไงคะ
ก็จะเคี้ยวยากนิดนึงนะคะ เราก็ต้องเปิดฝา
อ่า กลืนเลยใช่ไหมพี่เคส โอ้โหโหดูดใหญ่เลยค่ะพี่เคสดูดใหญ่เลยบีจะทันไหมบีจะทันไหม โอ้โห โอ้โห หมดแล้วค่ะแก้วที่สองของบรีแก้วที่สามแล้วค่ะบีค่ะ เพิ่งสามแก้วเองนะเอาเด็กๆสู้ๆค่ะเด็กๆสู้ๆมีพักดื่มน้ำแล้วนะคะตอนนี้บรีไปที่ห้าแก้วแล้วค่ะส่วนพี่เคสสามแก้วครึ่งสี่แก้วยัง <laughs> กำลังจะสี่แก้วนะคะ เด็กๆพี่ฝันมีความตื่นเต้นให้เด็กๆได้ลุ้นกันนิดนึง มีเราเรียกว่าอะไรนะเพิ่มอรรถรสในการแข่งพี่ฝันมีความยากเพิ่มเข้ามาให้นิดนึงนะคะนี่ค่ะพี่ฝันจะให้เด็กๆนะคะปิดตานะคะก็จะได้ไม่รู้ไงว่าเรากินไปเท่าไหร่เพื่อนกินไปเท่าไหร่แล้ว
ก็คือ โอ้โห
จะได้มีความตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
อืมยากแล้วค่ะอิ่มแล้ว
อ่า พร้อมแล้วดูดกันเลยค่ะ สู้ๆค่ะเด็กๆสู้ๆ โอ้โห เบียน่าสู้ๆเบียน่าสู้ๆพี่เคสพี่เคสอย่ายอมพี่เคสอย่ายอม โอ้โห
ไม่เห็นอะไรเลย
อ่าพี่เคสสู้ๆค่ะพี่เคสสู้ๆดูดกันใหญ่เลย
โอ้ พี่ฝัน
อะไรคะ
ยังไม่หมดอีกอ่ะ ไม่ไหวแล้วอิ่มมาก
ขอตัวช่วยได้ไหมคะ
ตัวช่วยอะไรพี่ฝันไม่มีตัวช่วยอะไรให้แล้ว
ก็ก็พี่ฝันกับเจดดี้ไง
ฮะพี่ฝันกับพี่เจสซี่นี่นะ
ใช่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 ค่ะ
ยังไงอะ
มาช่วยหนูกับ
ก็ มามาช่วยกินไงคะ
อ๋อโอเคจะให้พี่ฝันไปเป็นตัวแทนพี่เคสแล้วก็ให้เจสซี่ไปแทนพี่บรีนะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้น ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะเด็กๆแต่ว่าพี่เคสถ้าพี่ฝันแพ้อะอย่ามาโทษกันนะ
โอ้พี่ฝันต้องชนะสิ
ได้พี่ฝันจะสู้เต็มที่ พี่เจสซี่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยค่ะ
พร้อมนะคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โหวีดูดิ
โอ้โห โอ้โห
มาก
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โห
แกะฝานะ
เดดี้เก็บฝาเก็บฝา เดดี้เก็บฝา
พี่ฝันโอเคโอเคอุ้ย
อืม มันคำมูเกียว
เดดี้ เดดี้ของว่าขี้มูก ไข่มุกไข่มุก
ผมว่าไข่มุก
อันนี้ของ Brianna หกนะคะของพี่ฝันก็ของก็หก
โอ้
เป็นไง
ความยากมันอยู่ตรงหลอดดูดนี่แหละ
จบแล้วอืม
พี่ฝันน่าจะหิวเนี่ย
อืม
เสียงหลุดลอย
เออสุดยอดพี่แคทเลือกถูกคนมากเป็นตัวแทน
โอ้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 เก่งมากเดดี้เก่งมาก
โอเค
นี่นะคะเดดี้มีหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอันแล้วค่ะใช่ไหม ใช่ แล้วเร็วๆดิพี่ฝันพี่ฝันนะคะมี สองสี่หก แปด โอ้แปดเก้าแล้ว
พี่ฝันเอาหมดเลยเอาทุก ยี่สิบอะยี่สิบแก้วอะเอาหมดเลยยี่สิบแก้วอะ
คิดว่าหนูหนูเลือกผิดคนแล้วค่ะ
กินกินกินพวกหอยหอยจุ๊บอะ
เขากินเร็วมากเลย
อันนี้นะคะ
สองสี่หกแปดสิบ Oh my god Come on baby Come on Come on
ใจเย็นเราติดคอ
โหพี่ฝัน
มีนะคะ
พี่ฝันไม่เคี้ยวเลยค่ะ
พี่ฝันว่าน่าจะกลืนเหมือนพี่เคสด้วย พี่ฝันสิบเอ็ดแล้วนะคะต่อเลยพี่ฝัน
แค่ดูหนูว่าดูอิ่ม โอ้ my god พี่ฝันอย่าลืมหายใจด้วยนะคะ
มันไม่เข้า
โอ้โอ้
เท่าไหร่เนี่ยสิบสองพี่ฝันสิบสอง ต่อ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเท่ากันแล้วค่ะ พี่ฝันพี่ฝันเป็นอะไรเหรอคะ
ขอโทษค่ะ โอเคค่ะพักหายใจแป๊บนึง
หนูยังอิ่มอยู่เล
เอาจริงก็ไม่อยากจะกินแล้วนะแต่นึกขอให้แล้วกัน
ย
แข่งชาไข่มุกแก้วละหนึ่งบาทใครแพ้เป็นทาสหนึ่งวันนะคะ
พี่ป่าเราอยู่ทีมเดียวกัน
เราต้องสู้ๆนะพี่เคส
ไม่ช่วยผมหน่อย
ใช่
ดีมาก
โอ้ยจะเป็นลมแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงไปแล้ว
สู้ๆพี่เคสสู้ๆ
นี่นะคะหนูเลือกคนถูกแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวพี่น้องสู้ๆ
เอา
เฮ้ย
เร็วเร็วเขานำแล้วเขานำแล้ว
อืมอืมอืม
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ตกลงเทปนี้ใครแข่งกับใคร เราไม่ไหว
ตอนแรกนะหนูอ่ะกินเยอะมาก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
เบียร์นี่จะทำให้อ้วกมาเลย
อืมใกล้มุกเยอะ
กินเร็ว
อีกสามอัน
เฮ้ยขึ้นมาช่วยกันก่อนเร็วเขาจะนำแล้ว
ไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว
เอาอย่าอย่ายอมแพ้เราอย่ายอมแพ้
โอเคเดี๋ยวหนูช่วยแป๊บนึงนะคะ
อืม
อันสุดท้ายแล้วนะคะ
จริงเหรอ เย้โอเค ready หนึ่งสองสาม
ไม่ไหวแล้วยอมแพ้เถอะ
ยอมแพ้เหรอ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเราต้องตีตื้นทันดิ
ตีตื้นเลยเขาไม่ไหวแล้ว
อืม ผมเสร็จแล้วบรี two three สามสองหนึ่งเย้
ก็แพ้นะคะจะต้อง
เป็นทาสนะคะหนึ่งวันโอ้ my god
ตอนแรกหนูกลัวมากเลยนะคะ
อิมจะตาย
ท้องใหญ่
สุดยอดสุดยอด
เออ
ยี่สิบแก้วนะคะหมดไปได้จริงแต่พี่เคกับพี่ผันไม่ไหวไม่ไหวจริงไข่มุกเยอะแล้วก็แบบ
Yeah.
ต้องไปเป็นทาสเขาค่ะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า พี่บีกับพี่เจสซี่นะคะเขาจะให้เรา
ใช้ทำอะไรบ้าง
โดนทำอะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Uh-oh, behind the scenes. เออบีเป็นอะไร
เออ อิ่ม
ไม่ไหวแล้ว
เคไม่ไหวแล้วขอนอนแป๊บนึงนะ
พี่เคพี่ฝัน
ฮะ
อย่ามัวแต่นอนพี่เคกับพี่ฝันเป็นทาสหนูจำได้ไหม
โอ้จำได้แป๊บนึงนอนก่อน
อ่ะ อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
ขอพักแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ โอเคโอเคปาปาครับเค
พี่เคอ่าพี่เคกับพี่ฝันต้องอาบน้ำกับเค้กนะคะ
โอ้โอเค
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้
โอ้ย คัพเค้กอาบน้ำนะลูก เป็นทาสให้บีนะคะ ก็ต้องมานั่งอาบน้ำให้คัพเค้กด้วยค่ะนี่ค่ะ เพราะว่า
อาบอาบให้ลูกรัก
เพราะว่าคัพเค้กใช่ ลูกรักของ Brianna นะคะ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ตอนนี้ตุกลิ่นตัวเหม็นมาก
คัพเค้กยูเหม็นเหรอ
ใช่
มันไม่อาบน้ำเนี่ย
เขารอวันนี้ไงพี่เฟส รอวันที่เรามาเป็นทาสไง
สะอาดแล้ว
โอ้ยอย่าสะบัดนะอย่าอย่าสะบัดนะ
โอเคค่ะนี่ โอเค ต่อไป
โอ้ ย
ต่อไปหนูจะให้
แปรงหวีขนนะคะ
แปรงแปรงแปรงขน
แปรงขนนะคะ
แล้วพี่เคส
เป็นคนหวีหรือ
พี่เคส
แปรงหวีขน
พี่เคสนวดเท้าให้หนูหน่อยค่ะ
เอาเอา
หนูกินอิ่ม เหนื่อยค่ะ
โอเคได้
มาค่ะมาค่ะ
เชิญค่ะคุณหญิง
โอ้โห โอ้โห
ยัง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 
นวด นวดแรงมาก นี่หนูอิ่มมาก แต่ว่าหนูคิดว่า it's worth it
อ๋อ
อืม ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
นวดดินวด นวดนวด